สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกัน ในช่องใหม่นะครับสำหรับ การนำเสนอสาระประโยชน์อะไรก็แล้วแต่นะครับ เกี่ยวกับ RC เฮลิคอปเตอร์เป็นหลักนะครับ ก็ สืบเนื่องจากช่องเก่าผมนะครับ โดน กลั่นแกล้งนะครับ เอาคลิปอนาจารมาลงนะครับทำให้ YouTube ได้บล็อกช่องผมไปนะครับ แล้วก็ลบ หายไปแล้วนะครับ ก็เลย มาทำกันใหม่นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็วันนี้เราก็เริ่มกันด้วย การจับคู่นะครับสำหรับรีโมท FrSky นะครับ QX7 นะครับ Taranis นะครับ QX7 นะครับจะจับคู่กับ Receive ตัว FrSky ตัว D8R XP นะครับ ซึ่ง ตัวนี้มันจะเป็นอยู่ในโหมดของD8 นะครับ เพราะฉะนั้นในรีโมทเนี่ยนะครับ เราก็ ทำการเข้าไปนะครับ ตั้ง Receive นะครับ เป็น internal นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูหน้าจอ นะครับ หน้า Standby นะครับ ก็คือกด ตรงกลางหนึ่งครั้งนะครับ กดเพจนะครับ แล้วก็หมุนลงมานะครับ ด้านล่าง แถวแถวinternal RF นะครับ นี่นะครับ internal RF นะครับ เลือกโหมดให้เป็น D8 นะครับ มันจะมีให้เลือก D8 DLR 12 นะครับ D16 นะครับ เราก็เลือกเป็น D8 นะครับ แล้วเราก็เตรียมที่จะ bind นะครับ ลงมา ตรงนี้นะครับ ตรง bind นี้นะครับ โอเค อันนี้ ที่ receive นะครับ ก็ มันจะมีปุ่มนะครับ ตรงเนี้ย นะครับ ให้เรา กดปุ่มนะครับ พร้อมกับจ่ายไฟเข้านะครับ ปึ๊บ ไฟมันจะติด นะครับ มันจะเป็นเขียวแดงติดนะครับให้ดู นะครับ มันจะเป็นเขียวแดงติด นะครับ ระหว่างนี้ผมจะเสียบ servo ไว้ด้วยหนึ่งตัวนะครับ เพื่อที่ว่าเอาไว้เช็คเวลามันทำงานนะครับ โอเค อันนี้เราก็มากด bind ที่รีโมทได้เลยนะครับ ปึ๊บ นะครับ สังเกต ไฟกระพริบ อันนี้คือจับคู่เรียบร้อยแล้ว นะครับ เราก็ปิดไฟ นะครับ อันนี้ออกไปก่อน นะครับ แล้วเราก็เปิดไฟเข้า receive ใหม่ นะครับ ไฟเขียวติด นะครับ โยกดู จับคู่แล้วนะครับ อันนี้ผมเสียบไปช่องเดียวนะ ลองช่องที่สอง Operator นะครับ ได้ ช่องที่สามผมไม่รู้ว่ามันเหมือน Futaba หรือเปล่านะ Total ได้ สี่ Rudder หรือเปล่า ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็จับคู่เสร็จแล้วเตรียมที่จะ setup กับฮอนะครับ ตัวนี้จะเป็นฮอ T-Rex 450 นะครับ ซึ่งเป็น flybar นะครับ ก็จะเป็นการเซตครั้งแรกที่เป็น flybar กับรีโมท OpenTX นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวก็เจอคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการจับคู่ไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับช่องใหม่ช่องนี้นะครับ ช่องเก่าบินไปแล้วครับ โดนแกล้งครับ ขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย